บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหรอก
ตัวนี้ไม่ได้ทำครับตัวนี้ไม่ได้ทำสภาพดูถ้าปลายเหี่ยวอย่างเงี้ยนะไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำสังเกตคือสังเกตยอดยอดมันจะโปร่งเลยจะสดชื่นเลยเราไปสังเกตต้นที่ทำได้ครับนะฮะ
ตรงที่เขากินเนาะ ต้นที่เขาเฮ็ดนะ
ตัวนี้ไม่ได้ทำครับนะฮะ <laughs> มาทั้งหมอใหญ่มาทั้งพยาบาล <laughs> นะครับ
ป้องยอดบ่แม่
เห็นไหม ไอ้ตัวนี้เป็นไงครับ ตัวนี้เป็นไงครับ
ยอดเลยอาจารย์
ฮะ
ต่อยอด
อะไรครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ อะไรสุดยอดครับ
เนี่ย
อ๋อครับมันแตกขึ้นมาสุดยอดเลยเหรอครับ
นี่เด้อ
โอ้ครับนะ
เนี่ยรอย
เกิดจากฝีมือของ
โอ้ขนาดมันหักเลย
คุณหมอ เปลี่ยน
นี่ห้อยมันฟัน
เนี่ยมันกัน
แตกหมด แตกหมดครับแตกหมด นี่แตกหมดครับนี่เห็นไหม
มันได้อาหารแห่งสิคักบัด
แตกหมดครับนี่ต้องถามเจ้าของสวนครับเป็นไงครับสวนนี้ไอ้ต้นนี้มันเป็นไงครับก่อนหน้านี้ท่านกำนันครับ
มันยังไม่แตกยอด
ยังไม่แตกยอดแล้วสภาพมันดูแล้วมันสดเอามาโทรมนะฮะมันจะตายใช่ไหมครับ
โซ
<laughs> จะตายแต่ตัวนี้มันแตกเลยนะครับเนาะเนี่ยแตกยอดใหม่เลยใช้เวลากี่วันครับนี่ที่เรามาทำกัน
15 วัน
15 วันเนาะไม่ได้โม้เนาะ
ไม่ได้โม้
<laughs> ครับและต่อไปมันจะหยุดวงจรพวกหนอน นะครับด้วงหยุดเลยครับนะ ปัญหาของมันคือถ้าเปลือกมันอ่อนแอที่ถูกทำลายโดยเชื้อราปุ๊บหนอนมันจะเข้าเจาะทำลายเลย แต่ถ้าเปลือกมันสร้างใหม่แข็งแรงปุ๊บนะครับหนอนเจาะไม่ได้เข้าไปไม่ได้ นะครับ นะแล้วเปอร์เซ็นต์มันนะครับหนอนตัวเมียน่ะจะสูงจะมีปริมาณมากกว่าหนอนตัวผู้ถึง10 เท่า
ก็ไปอยู่แล้วก็ใครต่อไปเลย
ใช่ครับนะฮะแล้วก็มันสามารถเพิ่มลูกเพิ่มหลานได้ประมาณ 30-35 ตัว มีอายุอยู่ในต้นเนี่ยประมาณ30 วัน ครับ นะแต่ถ้าเราตัดวงจรนี้จบปุ๊บเรียบร้อยเลยครับนะฮะเนาะอันนี้น่าจะเป็นต้นที่10แล้วเนาะที่ออกมาการแบบดีๆอย่างนี้นะฮะ
เดี๋ยวลูกสีไทยพอมันสิเปื่อน